สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิงห์เกิดตั้งแต่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป 3 เดือนนะคะ หมอจะเขียนไว้เลยว่าสิงห์นะคะในวงเล็บ 3 เดือน และในใต้วิดีโอคลิปหมอก็จะเขียนด้วยว่าตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ1 มิถุนายนจนถึง 31 สิงหาคือ 3 เดือนนะคะ บางคนนะคะเกรียนคีย์บอร์ดอยากด่าก็ด่านะคะ คือไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลยนะคะ มั่วซั่วด่าแบบด่าหมอแบบนี้ค่ะ อะไรที่ไม่ดีแก่ใจนะคะ หมอจะขออนุญาตบล็อกลบนะคะ เพราะว่าพลังงานหมอ ออกมาในแนวดีนะคะ แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่า เช่น คุณคอมเมนต์ว่าหมอไมค์เสียนะไมค์ช็อตอันนี้เป็นพลังงานที่หมอควรรับไว้ว่าอ๋อไมค์หมอเสียนะคะ หมอก็จะได้ซื้อไมค์ใหม่หมอได้จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเสียงเบาหมอก็จะได้พูดดังขึ้นนะคะ อันนี้หมอรับพิจารณาไว้ แต่ถ้ามาลงว่าไม่เห็นบอกวันนู้นวันนี้มั่วนะคะ บางคนมาถามแบบเนี้ย บางคนเขียนว่าหมอนะคะ หมอขออนุญาตบล็อกนะคะ หมอเขียนรายละเอียดหมดเลยนะคะ ว่าราศีสิงห์นะคะ ในเดือนไหนนะคะ3 เดือนนี้ใต้วิดีโอคลิปหมอยังเขียนต่ออีกค่ะว่า 1 มิถุนาจนถึง 31 สิงหานะคะ ราศีนี้แต่ถ้าเป็นคลิปเดือนหมอก็จะบอกว่าราศีสิงห์เดือนของเดือนนี้ หมอก็จะบอกเขียนเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้มั่วนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ชาวสิงห์คะไพ่นี้เป็นองค์รวมนะคะ หมอไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อการปรับเปลี่ยนนะคะ แนวทางดีกว่าเนาะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยไพ่ใบแรกนะคะ Emperor นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาติ ชาวราศีสิงห์คะคุณเจอไหมคนที่ชอบสั่งชอบสอนคนที่ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นยังไง ชอบให้เราอยู่ใต้ควบคุมอำนาจบังคับบัญชาเราอะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะ คือง้อใครไม่เป็นก็ได้ คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ สิงห์คะ นะคะ Wheel of Fortune แต่ว่าหมอว่าเดือนนะคะ3 เดือนเนี้ยชาวสิงห์นะไม่อยากอยู่ใต้บังคับบัญชาผู้ใดแล้ว อยากเป็นของตัวเองสิงห์นะคะ ไม่ใช่แมว <laughs> ใช่ไหมอ่ะคุณเป็นราชสีห์อ่ะ คุณมีสง่าผ่าเผยนะคะ ใช่นะคะ หมอเห็นว่าคุณนะคะ ไม่อยากอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร คุณอยากจะเป็นตัวของตัวเอง ชาวสิงห์เนี่ยหมอเคยมีเพื่อนสิงห์นะคะ เขาเป็นตัวของตัวเอง เขาเป็นคนใจกว้างด้วย แต่ไอเรื่องนิสัยส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะทุกคนก็เป็นนะคะ อันนี้หมอไม่สามารถไป พูดทุกคนว่าเป็นแบบนั้นได้หมดนะคะ แต่หมอพูดภาพรวมนะคะ Wheel of Fortune นะคะไพ่พลังงานนะคะของดาวพฤหัสนะคะส่องแสงอยู่ในเรือนชะตาของคุณ1เหรียญนะคะ คุณมีโชคด้วยนะคะ สิงขา1เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ6ถ้วยในอนาคตนะคะ คุณอาจจะนึกถึงสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆก็ได้หรือมีบางอย่างเป็นสิ่งเก่าอยากให้ย้อนกลับมานะคะ ก็ได้เขาอาจจะรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่ทำอะไรคุณลงไป ที่พังความรู้สึกก็ได้ Strength คุณอาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ของคุณเอง The Tower นะคะเป็นดาวอังคารตกตำแหน่งความคิดของเขานะคะความรู้สึกเขาคิดว่ามันพังมันสลายมันจบไปหรือเปล่า Judgment เป็นไพ่ของนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลถึงการกระทำนั่นเองนะคะ นะคะ The Death คือชาวพิจิกลัคนาพิจิก5ถ้วยเป็นสถานการณ์ไพ่นี่เป็น Vice Versa ได้เช่นกันนะคะ คือการอ่านสลับกันถ้าไม่ใช่คุณมีพฤติกรรมอย่างนี้แปลว่าคนคบคนคุยนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ5ถ้วยมันเป็นสถานะคือ5ถ้วยคือคนที่อาลัยอาวรณ์เสียดายเสียความรู้สึกไม่มองสิ่งใหม่ๆมองแต่สิ่งที่ผิดพลาดไม่ว่าเราจะทำใครผิดพลาดหรือใครทำให้เราผิดพลาดหมอแนะนำว่ามองสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะอะไรที่เป็นคู่เวรคู่กรรมที่มันไม่ใช่ของเรามันจะพังไปแล้วซ่อมไม่ได้บางคนจบกับความรักกระทันหันนะคะหมอดูพลังงานนี้คุณกลับมารักตัวเองเป็น9เหรียญในอนาคตคุณจะเจอใครสักคนคนใหม่นะคะคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ที่ผ่านมาหมอเห็นคุณแบกความรู้สึกนะคะเป็น10ไม้เท้าเหนื่อยกับความรักมันต้องแบกไปนะคะอยู่ผู้เดียวแบกใจแบกความรู้สึกแบกอะไรที่พังๆนี่แหละนะคะ7ดาบตกตำแหน่งปัญหาด้วยมีใครแอบทำอะไรลับหลังเรานอกใจเรานะคะมาขอดูที่อดีตที่ผ่านมาชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ ผู้ใดทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ มันมักจะไม่ดีเสมอมาหรอกนะคะ นะคะ ขอดูนะคะอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับ The Devil ค่ะ ชาวมังกรลัคนามังกรนะคะความรักนี้นะคะคุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของก็ได้นะคะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือคนที่ยังมีปัญหาคาราคาซังด้วยนะคะหรือแฟนเรานี่แหละค่ะไปดึงคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมาเติมในความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมาเด็กถือดาบนะธาตุลมตุลกุมเมถุนคุณอาจจะคุยกับคนอายุน้อยกว่า หรือคุณแอบสืบแอบส่องใครก็ได้ถ้าคุณไม่ใช่แปลว่าเขานะคะส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะไพ่เนี้ยเป็นสถานการณ์ที่ มีความมีทิฐิมีความดื้อนะคะอยู่ในตัวหรือมีการบล็อกการสื่อสารกันไปก็ได้นะคะ7ดาบเนี่ยค่ะตกตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ7ดาบเป็นไพ่ของไพ่ ของคนที่แอบทำอะไรลับหลังเรา7ดาบใบเดียวไม่ได้แปลว่าแอบทำอะไรลับหลังอย่างเดียวนะคะมันต้องมีใบอื่นประกอบด้วยนะคะ The Devil พวกนี้ขึ้นมาแอบทำลับหลังเรานะคะนอกใจเราไม่ซื่อสัตย์หรือคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่แอบคบแอบรักแอบคุยกับใครไม่ชัดเจนสักทีนะคะไปดูให้ดีนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ก็ได้นะคะ The Temperance คุณอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู หรือความรักนี่มันไปไปกลับกลับเสมอ หรือตัวอยู่ใกล้ใจก็ห่าง มันเติมไม่เต็มสักที หรือความรักนี้เราอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกัน และต้องปรับตัวเข้าหากัน มีความระแวงกัน ได้หมด มีความหึงความหวงกันนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ความรักนี้นะคะ มีคนมาง้อแล้วนะคะ แต่หมอไม่อาจจะมีใครมาง้อหรือกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่หมอเห็นควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือมีที่ผ่านมามันมี passion แรงดึงดูดเรื่อง 18 บวกนะคะ เรื่องร่างกายเข้าหากัน อาจจะเป็นผลประโยชน์เรื่องเงินทองหรือผลประโยชน์ทางด้านร่างกายก็ได้ มันมีความไม่จริงใจต่อเราเบื่อค่ะ สถานการณ์สิงห์ค่ะ เบื่อความรักที่มันไม่เป็นดั่งหวังไม่เป็นดั่งใจ มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดไว้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ เขาคิดแนวอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสิงห์นะคะ สามถ้วยความรักนี้ มันเป็นสามเศร้าเราสามคนหรือสี่คนก็ได้นะคะ หรือความรักนี้ มีแต่คนใกล้ตัวละค่ะ ที่ดึงความสัมพันธ์มาหรือบางคนนะคะ ทั้งเจ้าชู้ด้วยทั้งเที่ยวชอบเที่ยวกลางคืน ชอบกินชอบดื่มนะคะ ไม่มีความรับผิดชอบก็ได้นะคะ ในความรักนี้มีโอกาสถามว่าเป็นยังไงคุณบอกคุณเจ็บสิคะโดนแทงข้างหลัง เหนื่อยนะคะ มันไม่ใช่แค่เพิ่งเหนื่อยนะหมอว่าคุณเหนื่อยจนชินจนชาจนเจ็บจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณบล็อกการสื่อสารหรือคุณปลีกตัวออกมาคุณจบคุณไม่เอามากกว่านะคะ คุณพอแล้ว คุณอยากมีโอกาสไหมเริ่มต้นใหม่คุณกลับมารักตัวเองนะคะ สิงห์บางท่านนะคะ โอเค นะคะ หมอขอดูเขาคิดยังไงกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างนะคะ ขอดูว่านะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนรักสิงห์นะคะ เขาคิดยังไงไนท์ถือถ้วยใบแรกเลยนะคะ แน่นอนล่ะไนท์ถือถ้วยนะคะ อยากกลับมาง้อมาขอคืนดีมาขอโอกาส เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นบ้านนะคะ บางครั้งเห็นเราเป็นบ้าน หรือบางครั้งเห็นเราเป็นของตายก็ได้นะคะหมอก็ไม่อยากพูดคำนี้นะคะ แต่มันเป็นโอกาสที่ใช่อย่างนั้นนะคะ อยากมีคุณนะคะ ไว้อยู่ในความสัมพันธ์แหละ เพราะว่ายังไงคุณก็มั่นคงอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเคยแต่งงานกันไม่แต่งก็ได้นะคะ เคยอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะความสัมพันธ์นี้เขาบอกเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่เขาทำคุณพังน่ะ เขาบอกงี้ค่ะ ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่า10ไม้เท้านะคะ มันเป็นความผูกพันนะคะ ที่เขานึกถึงคุณนะคะ The Lover นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ เขาคิดว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า เขานึกถึงคุณนะ เขาอยากกลับเข้ามาหรือบางครั้งอยากกลับเข้ามาเป็นเพื่อนก็ได้ หรือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะคุณคือความเติมเต็ม คือให้อะไรหลายๆอย่างกับเขา แต่เขาอาจจะคิดว่าคุณ ไม่ได้มีเขาคนเดียวนะ เขาเป็นตัวเลือกของคุณหรือเปล่านะ คุณไปสลับกันเองนะคะ คุณอาจจะมีครอบครัวมีบ้านแล้วมีอะไรแล้วนะคะ ถ้าเป็นกรณีนี้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ชาวนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีแฟนหรือแฟนเราเนี่ยแหละค่ะ ไปทำอะไรนอกใจเรา หมอว่าเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณคือบ้านคือความเติมเต็มของเขาแหละค่ะ อยากกลับเข้ามาเพราะว่ามันมีพันธนาการ บางคนมีบ้านมีรถมีธุรกิจร่วมกัน หรือเขาคิดว่านั่นแหละค่ะ คุณให้ความเติมเต็มเขาทุกอย่าง แต่ดูให้ดีนะคะ เขาอยากกลับเข้ามา แต่เขาอาจจะยังคาราคาซังบางคนอยู่ก็ได้นะคะ ขอให้ได้กลับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งดาบเขาก็อยากเคลียร์กับคุณนะคะ หรือเขาอยากได้ความชัดเจนนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ 5ถ้วย บางคนนะคะ หมอก็ไม่เข้าใจว่ารู้สึกผิดในเวลาที่สาย แต่ว่าเวลากระทำน่ะ ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกผู้อื่นนะคะ เห็นไหมอะคะ อย่างที่หมอทำคลิปอย่างเงี้ยแหละค่ะ อยากจะด่าก็ด่านะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ด่าหมอก็บล็อกนะคะ หมอบอกไปแล้วนะคะ ไพ่5ถ้วยนะคะ หมอบอกทุกคนเลยว่า คนเราเมื่อมีความรักที่ดีอยู่แล้ว จงรักษาความรักที่ดีเราไว้ ถ้าปล่อยไปหรือ คุณอาจจะคิดว่าข้างนอกดีกว่า เพราะอะไรก็ตาม แต่ถ้าย้อนกลับมาหมอว่ามีคนที่อยากจะไม่รับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วยิ่งกลับมาแล้วยังไม่เคลียร์อย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ไพ่คิงถือถ้วย ควีนถือถ้วยออกมาเหมือนกันเลยค่ะ เขาคิดว่านะคะ ถ้าเป็นตัวเลือก ถ้าสมมติคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาอยากกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณ เพราะคิดว่าคุณนี่แหละคือช้อยที่ดีที่สุดสำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าคุณเคยอยู่เป็นครอบเป็นครัว หมอว่าเขาอยากกลับมาเลือกคุณ อยากกลับมาชัดเจนนะคะ อยากกลับมาเคลียร์บางอย่าง นะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ถ้าชาวราศีสิงห์มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะคะ คนนี้นะคะ เขาคิดว่าเขานะ คิดว่าคุณคือคนที่ใช่แหละ แต่เจอในเวลาที่ไม่ใช่ เขาอยากเคลียร์ให้คุณเลือกว่าคุณจะเลือกอะไรมากกว่านะคะ ไพ่ความคิดตรงนี้ แต่แน่นอนละ หมอว่าเขาอยากกลับมานะคะ หาชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ แต่มันอยู่ที่ชาวสิงห์แล้วจะเอาหรือเปล่า จะรับไว้หรือเปล่า เพราะคุณอาจจะเจ็บมาเยอะ หมอเห็นไพ่แล้วค่ะ เจ็บมาเยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์3เดือนนี้นะคะ ใต้วิดีโอคลิปหมอก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ1มิถุนาจนถึง31มิถุนานะคะ หมอเขียนให้ละเอียดถ้าเดือนไหนหมอก็จะบอกเดือนนั้นหมอไม่ได้มั่วนะคะถ้าอยากด่าอย่าด่านะคะ นะคะอย่ามือบอลนะคะ อยากด่าใครก็ด่าอะไรแบบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ3เหรียญนะคะมีคนที่อยากคุยอยากเคลียร์นะคะ3เหรียญสีไม้เท้าไนท์ถือถ้วยหมออ่านตามไพ่นะคะ อะไรดีๆเก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปนะคะ <laughs> โอเค2ถ้วยนะคะสเตน Hanged Man นะคะมันอยู่ที่ชาวสิงห์แล้วนะคะมีคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มีคนในอนาคตจะมาง้อคุณนะคะชาวสิงห์นะคะ แต่มันอยู่ อยากมาเคลียร์นะคะมาเคลียร์ใจนะคะหมออ่านตามไพ่นะคะคุณบล็อกกันไปหรือเปล่านะคุณปิดกั้นมีกำแพงหมอว่าชาวสิงห์เจ็บแล้วจำนะคะถูกปะคะถ้าใครทำผิดนะคะครั้งหนึ่งมันก็มีโอกาสบ้างที่เราเผลอไผลนะคะผิดพลาดได้แต่ถ้าผิดจนนิสัยเขาเรียกว่าสันดานใช่ไหมคะ <laughs> เราไม่สามารถให้โอกาสใครได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกไหมคะ นะคะ เราควรให้โอกาสตัวเองได้เปิดโอกาสใหม่เริ่มต้นกับตัวเองก็ได้รักตัวเองมากๆนะคะสิงขา หมอเห็นมีคนกลับเข้ามาแต่มันไม่ถูกเคลียร์ก็มีนะคะมันเหมือนจะเคลียร์แต่มันไม่ถูกเคลียร์ The Hanged Man นะคะ คุณอาจจะไม่เปิดใจก็ได้นะคะอันทีนี้แล้วแต่ชาวสิงห์บอกว่าฉันลอยลำแล้วนะคะเป็น The Fool นะ ฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันอยากเริ่มต้นใหม่อนาคตใหม่นึกถึงสิ่งใหม่ๆนะคะอันนี้แล้วแต่คุณนะแต่มีบางคนที่อยากกลับมาแล้วเคลียร์เพราะคุณคือคนที่เป็นผู้ให้ทุกอย่างอะ The Empress นะคะเป็น The Empress เนี่ยหมอไม่ได้บอกว่าแต่เป็นเพศผู้หญิงนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือมีแต่ให้เงินให้เวลาให้คุณค่าให้ความรักทุกอย่างอะหมอมีเพื่อนชาวสิงห์นะคะเป็นคน nice ใจหมายถึงว่าเขาเป็นคนใจกว้างนะคะแต่หมอพูด ไม่ได้พูดทุกคนนะคะว่าสิ่งจะต้องดีนะคะทุกคนก็มีที่มาแตกต่างกันการศึกษาฐานะ หรืออะไรก็ตามที่เราแตกต่างกันนะคะมันก็มีถูกไหมอ่ะเนี่ย มีโอกาสได้กลับคืนมาคืนดีกันนะคะ ไพ่พวกคุณมันก็เป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งเก่าบางคนนะคะแต่ถ้ากลับไปกลับมาหลายรอบแล้วมันไม่ work หมอแนะนำให้ move on นะคะหมอว่าคุณจะได้เจอคนใหม่นะคะที่ดีนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาแล้วแต่ชาวสิงห์นะคะ อันนี้มันเป็นแนวโน้มสถิติ ทีนี้หมอขอดูคนโสดบ้างสักนะคะ สักเล็กน้อย คนโสดนะคะ คนโสดแน่นอนละ1เหรียญ คุณจะมีคนเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่าคุณยังอยากอยู่คนเดียวนะ 9เหรียญนะ คุณเจ็บมาเยอะ คุณบอกคุณจะอยู่คนเดียว รักตัวเอง ทำงาน สร้างเงิน สร้างงานดีกว่า สร้างอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ มากกว่า 8เหรียญชาวสิงห์รวยนะคะ <laughs> 3เดือนนี้ ขอดูสิงห์นะคะ คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็โสดนะคะ ถือว่าโสดได้นะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ 2ไม้เท้า สิงห์รอคนเก่า รอคนไกล รอคนต่างชาติ รอคนที่ห่างกันไปใช่ไหมคะ หมอบอกไปแล้วนะคะ มีโอกาสกลับมา แต่อาจจะยังไม่เคลียร์ก็ได้นะคะ มีปัญหาบางอย่าง โอ้ นะคะ แน่นอนล่ะ ชาวสิงห์คะ The World นะคะ 7ไม้เท้า เป็นโลกของกำแพงนะคะ การปิดกั้น หมอเห็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีคุณนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ คนที่ห่างไป คุณยังอะไรอาวรณ์แน่นอนเราจะได้กลับมาย้อนกลับมาคืนดีกันนะคะสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนนะคะ เป็นคนใหม่ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมเคยรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นหุ้นส่วนเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ย อันนี้เพื่อนโลกออนไลน์นะคะ ต่างประเทศต่างชาติได้หมด หรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะ พวกนี้ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะอยู่อะไรอาวรณ์สิ่งเก่า คนใหม่ก็มีนะคะ แต่หมอว่านะคะ ถ้าสิ่งเก่าคุณรอไป 6 เดือน 1 ปีแล้ว หรือกลับไปกลับมาไม่ work แล้วนะคะ ลองดูนะคะ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอะไรที่ดีๆนะคะ อย่าทำให้สิ่งดีๆหายไปนะคะ สิ่งใดที่คุณไปนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ แล้วอาจจะพลาดสิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ลองเปิดใจดูนิดนึงนะคะ โอเค หมอขอไพ่แนะนำให้ชาวสิงห์บ้างนะคะ ท่านจะแนะนำยังไง ไนท์ถือถ้วยนะคะ ใบแรก The World Queen ถือเหรียญ 10 ถ้วย Wheel of Fortune โอเคค่ะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าอะไรที่ขัดแย้งทะเลาะกันไป บางคนอาจจะไม่ได้จบนะคะ มีโอกาสที่จะได้ย้อนกลับมาเป็นครอบเป็นครัวนะคะ แต่ถ้าใครโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หมอว่าคุณจะจบบางอย่างนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ เราเหนื่อยแล้ว เราทุกข์ใจแล้ว เรารอคนที่ใช่สำหรับเรา คนที่คู่ควรกับเรา ชาวสิงห์จะมีประสบการณ์นะคะ The World เป็นใบสุดท้ายของเมเจอร์ ประสบการณ์มีสติมีปัญญานะคะ เราจะเรียนรู้จากการเติบโตจากการผิดหวังให้เรามาเป็นประสบการณ์เราว่าอะไรคู่ควรกับเรานะคะ หมอว่าคุณจะมีความรักที่สมบูรณ์นะคะ มีคนมาเติมเต็มแน่นอนค่ะ พวกนี้ไพ่ขึ้นมานะคะ รอโอกาสรอความรักดีๆให้มาเติมเต็มเราก็ดีกว่าค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะ หมอว่านะ เก็บแต่สิ่งดีๆนะคะ ทิ้งไปนะคะ ไม่ว่าเราจะเคยทำให้ใครเจ็บหรือใครทำให้เราเจ็บ มันไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ เราจงต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ